ถ่ายรูปก่อน กำถ่ายไม่ทัน พ่นสีขาวหนวดเตยพ่นหนวดทำไมเล่า ใครเขาย้อมหนวดกันครับไม่ย้อมหนวดกันหรอกนะ ไม่มีหรอกนะจ๊ะ โอเคฮะ เริ่มแล้วนะเปิดให้หนแล้วนะครับระหว่างทีม yoe Flash Wolves กับ LXG yoe Flash Wolves ครับเป็นทีมที่เราคุ้นชื่อกันมานานนะแต่ว่า LXG เป็นทีมอะไรก็ไม่รู้เข้ารอบไหมรอบนี้เป็นครั้งแรกครับที่ผมเพิ่งจะเห็นชื่อเขาฟอร์มเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ว่าที่แน่ครับ LXG เขามาจาก clan PVP ครับเอ้ยใช่ป่าวะ PVE PVP หรือ PVE วะ เขามาจาก clan PVE มีด้วยเหรอเอ้ย clan PVP ครับแล้วก็มีหลาย clan มี clan MM ด้วยนะฮะ ไม่ผิด yoe Flash Wolves กับ LXG เปิดแล้ว เราดูดีๆนะฮะ yoe Flash Wolves กับ LXG ครับเปิดให้แล้วนะจ๊ะ เอาใหม่เมื่อกี้มันไม่ขึ้นชื่อ ถ่ายรูปก่อน แม่ เขาไม่เปิดเปิดแล้ว ไหนอะ ไม่เปิดอะไรเดี๋ยว refresh ก่อน ลองดูดิ ลองดูใหม่ฮะเปิดแล้วเปิดแล้วเนี่ยขึ้นมาเปิดแล้ว เปิดโหวตแล้ว yoe Flash Wolves กับ LXG ลองดูลองดู มัน delay อยู่ใจเย็นนี่นะ คอมผมเป็นคอม Pentium 2ครับนะแรม128 Pentium 2ครับการ์ดจอ onboard นะมันเลยช้านิดนึงเนาะนะ ก็ yoe Flash Wolves กับ LXG ครับ หิวข้าวนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ถึงกับหิวมากแต่ก็หิวแหละ save ก่อน โอเคครับระหว่างนี้ผมขออนุญาตไปโปรโมทแป๊บหนึ่งนะขอไปโพสต์ก่อนเนาะ นะฮะแป๊บหนึ่ง ใครทายอะไร ทายไปเลย yoe Flash Wolves ก็มาจาก clan อะไรเนี่ย yoe Flash Wolves clan เขาอะ clan IAF นะส่วนทางด้านของทางด้านทีม LXG มาจากหลายๆ clan นะก็มี PVP PVP แล้วก็มี clan คือ PVP หมดเลยด้วยมี MM คนหนึ่งนะถ้าดูไม่ผิดนะเพราะมันไม่ค่อยเห็นตัวมันเล็กนะครับ สวัสดีกับพี่เติ้ลด้วยนะอายุรสเล็กแรงสี พี่เติ้ลไปสมัครหรือยังครับ สวัสดีกับแบ็กสตันด้วยฮะแบ็กสเทิร์นนะแบ็กสเทิร์นปะแบ็กสเทิร์นนะแบ็กสเทิร์นผมอ่านผิดปะคุณฟุกด้วยฮะคุณนัทนะคุณสปีด้าอย่าลืมทิปผมนะบอกว่าเปิดเพลงเพราะก็ขอทิปด้วยนะจ๊ะ นะฮะ เธอ โดนเทคโอเวอร์ไปแล้ว ยูแมนชั่นอะไรยูแมนชั่น แป๊บนึงหารูปที่โพสต์เมื่อกี้ไม่เจอที่รูปที่ save ไว้ ผมตั้งชื่อว่า1 2 3อยู่ไหนวะ save ใหม่ก็ได้อ่ะ ระหว่างนี้ฮะเราขอแป๊บหนึ่งเนาะปล่อยให้เกมเขาไหลลื่นกันไปก่อนนะ อ่ะ Tanks Asia Regular คู่2ครับ เอ้ย ต้องมาคู่ที่3แล้วนี่หว่า โอเคฮะเรียบร้อยอ้าวจบแล้วเป็นยูแฟตวูฟครับชนะในเกมแรกครับ นะ เกมนี้จบ 3-0 เลยหรือไม่อย่างไรครับผมอยากให้มันจบเร็วๆนะ 3-0 ได้ก็ดีนะ 3-1 ได้ก็โอเคแต่ 3-2 นี่ไม่ไหวนะ นะครับ ถอดแว่นดีกว่ามองไม่เห็น พอดีเพิ่งไปตัดผมมาใหม่ฮะเซ็ตยังไม่ค่อยเป็นนะฮะ ขอลาเซ็ตผมแป๊บนึงนะ เซ็ตไม่อยู่ฮะ นะฮะ เซ็ตได้แค่นี้แหละช่างเถอะนะฮะ หนวดไม่ขาวหนวดขาวตายไปแล้วครับ เป็นทิชหนวดดำครับ หนวดขาวตายไปแล้วนะครับ หนวดขาวตายไปแล้ว หล่อขึ้น 15% อย่าก้มมากเดี๋ยววิกหลุดไม่หลุดครับเอากาวตาช้างหยอดไปแล้ว เป็นเกาหลีเกาหลี เฮ้ย ชิมปูจะโจบูโกโปโปกิมจิ นะ ผมมองไม่ค่อยเห็นนะ มันบังหน้าไงไม่รู้อ่ะ เห็นละ แต่คือไม่เห็นด้านขวาแลไปไม่ได้ผมแนะนำครับเอากิ๊บมาติดพี่นะครับ ช่องแชทครับมี ผู้สาวผู้ใดชื่อน้องกิบ มีผู้สาวผู้ใดชื่อน้องกิบ มีบ่ มีบ่ผู้สาวมองใดผู้สาวมองใดซื้อน้องกิบ เฮ็ดมือหน่อย ใช่เปล่าวะ ยกมือนี่เขาภาษาอีสานเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ยกมือ เฮ็ดที่ทำนะทำมือไม่ใช่ละยกมือภาษาอีสานเขาพูดว่าไงอ่ะ มีแต่แนบเอาปะ เฮ็ดยกมือมัน นะ มีแจกทองไหมมีก็ไปทายผลดิเอาเหรอ ยกมือนั่นแหละจริงปะ ติดป๊อปติดกิฟต์ MM Finance ฮะ